เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง Man U Update ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง Man U Update ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่รายงานอัปเดตกับข่าวดีกับสองแข้งกองหลังดาวรุ่งทั้งเลนี่โยโรและก็เอเดนเฮฟเวนซึ่งทั้งคู่ก็ส่อคัมแบ็กพร้อมๆกันแล้วครับหลังพักเบรกทีมชาติรอบนี้เดี๋ยวเริ่มกันที่ในรายของเลนี่โยโรกันก่อนนะครับซึ่งเจ้าตัวมีปัญหาเจ็บในเกมกับอาร์เซนอลและก็โดนเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งซึ่งล่าสุดครับทางซาลีเซสายข่าววงในสโมสรได้ออกมายืนยันว่าเลนี่โยโรกำลังฟื้นตัวอย่างเร็วเลยครับตอนนี้เขาเนี่ยถอดรองเท้าป้องกันออกแล้วและก็ออกกำลังกายส่วนบนของร่างกายอย่างหนักรวมถึงตัวเขาครับกำลังทำกายภาพบำบัดเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและก็ปรับสภาพร่างกายอยู่ด้วยแผนของสโมสรนะครับก็คือให้เขานะกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังพักเบรกทีมชาติทางด้านในรายของเอเดนเฮฟเวนก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกเลยครับเมื่อเป็นทางลอรี่วิทเวลเทียหนึ่งสายข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาระบุเองว่าเอเดนเฮฟเวนอยู่ที่แคริงตันโดยไม่มีการสวมรองเท้าป้องกันอะไรทั้งสิ้นเขาเดินไปมาโดยไม่มีใครต้องพยุงและทางวิทเวลนะครับก็เชื่อว่าเจ้าหนุ่มวัยสิบแปดปีรายนี้จะกลับมาได้หลังพักเบรกทีมชาติรอบนี้ทันทีด้วยเช่นกันครับซึ่งกับทั้งสองข่าวก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทีมอย่างแท้จริงนะครับหากว่าได้กลับมาพร้อมกันจริงๆหลังพักเบรกเลย เราไปต่อกันที่อีกหนึ่งอัปเดตที่น่าสนใจเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องกองหน้ากับการตามล่าตัววิกตอร์ซิมเฮนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยอเล็กซ์คลุกนักข่าวของ Talksport ครับได้ออกมาชี้แจงว่าวิกตอร์ซิมเฮนมีโอกาสจะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงมากๆในซัมเมอร์ที่จะถึงโดยตัวนักเตะครับอยากจะย้ายมาที่สโมสรรวมถึงค่าตัวของเขาก็ไม่แพงเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วยทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยสามารถจ่ายไว้และในจะเรื่องค่าเหนื่อยครับที่ไม่ได้สูงเวอร์ด้วยซึ่งทำให้การล่าตัวกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแม้แต่น้อยโดยที่ปัจจุบันครับโอซิมเฮนรับค่าเหนื่อยกับกาลาตาซารายในสัญญายืมตัวราว หนึ่งแสนเก้าหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์หรือว่าตีเป็นเงินปอนด์นะครับก็ราว หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งหากการย้ายทีมเกิดขึ้นครับแมนยูไนเต็ดก็สามารถเพิ่มให้ได้อีกระดับหนึ่งอย่างไม่มีปัญหาและเมื่ออ้างอิงกับค่าเหนื่อยที่อินีออสยอมจ่ายให้กับมัตไทส์เดลิกที่ย้ายจากบาเยิร์นมาร่วมทีมตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็ยิ่งชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับไม่น่าติดปัญหาเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าในซัมเมอร์นี้ก็จะมีนักเตะย้ายออกจากทีมอีกหลายคนเลยครับ โดยเฉพาะกับในรายของเจดอน ซานโช มาคัส แรดฟอร์ด แอนโทนี หรือว่าแม้กระทั่งคาเซมิโร่ที่แต่ละคนครับระดับ สามแสน ปอนด์ทั้งนั้นต่อสัปดาห์นอกจากนี้ครับ อเล็กซ์ คลุกก็ยังยืนยันอีกว่าค่าตัว หกสิบสอง ล้านปอนด์หรือว่าตกราวๆ เจ็ดสิบสี่ ล้านยูโร จะไม่ใช่ปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันครับ มากันที่ข่าวลือการย้ายทีมของอันตายบายินเดียประตูมือสองของทีมนะครับที่ถูกโหมอย่างหนักเมื่อวานนี้ และก็มีเพื่อนๆแฟนเพจทักเข้ามาถามกันพอสมควร ทั้งนี้ครับล่าสุดผมได้เข้าไปเช็คอย่างละเอียดแล้ว ต้องบอกว่ายังไม่มีสื่อไหนเล่นข่าวนี้เลยนะครับ และก็เป็นเพียงการคาดการณ์ของ Account United Forever ใน X ที่ออกมาคาดการณ์เอาเองครับ โดยใช้คำว่าอาจจะย้ายในตลาดซัมเมอร์นี้ หลังที่มีข่าวลือในตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเลยครับ ดังนั้นข่าวของบายินดีที่ชัดเจนคงต้องรอแหล่งข่าวของสื่อไหนเล่นกันก่อน ซึ่งถ้ามีอัปเดตและน่าเชื่อถือเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอน ไปกันที่ข่าวที่เป็นกระแสและกำลังเตรียมโดนตรวจสอบของทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองที่เป็นกระแสเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยตามรายงานของทางเบนรัสบี้นักข่าวเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเผชิญเกี่ยวกับความสงสัยเรื่องอายุนักเตะในทีมเยาวชนของพวกเขาครับว่าจะเป็นการโกงอายุหรือไม่ ซึ่งรวมแล้วนะครับมีนักเตะประมาณ หก คนครับจากทั้งสองสโมสรที่เป็นเครื่องหมายคำถามว่าใช่อายุที่แท้จริงหรือไม่ของนักเตะเหล่านั้นโดยนักเตะทั้ง หก คนนั้นเติบโตในต่างประเทศก่อนจะย้ายมาอยู่กับทั้งสองสโมสร บางคนครับถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนไปแล้วด้วย ซึ่งก็มีภาพถ่ายว่าเด็กๆเหล่านี้ลงเล่นฟุตบอลในรายการที่มีอายุมากกว่าในต่างประเทศมาแล้วด้วยครับ แต่กลับเล่นในรุ่นอายุที่ต่ำกว่าเมื่อย้ายมายังอังกฤษ โดยสำหรับ หก นักเตะที่ว่ามานี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อนะครับ ซึ่งก็คงต้องรอการอัปเดตและก็รวมถึงการยืนยันอีกครั้ง ว่าข่าวลือครั้งนี้จริงเท็จแค่ไหนเลยครับ แต่ถ้าจริงก็ถือว่างานหยาบแน่ๆเรามาต่อกันที่ความเห็นของโจโคอดีตแดนกลางหน้าหล่อของเชลซีนะครับโดยเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงผลงานของบรูโน่ ฟาร์นันเดสที่มักจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างคงเส้นคงวาตลอดตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดแต่ก็ยังไม่วายโดนทั้งแฟนบอลทีมตัวเองด้อยค่าโดนตำนานของสโมสรเต็งแทบจะทุกสัปดาห์เมื่อเล่นแย่ในบางเกมโดยที่เขาครับก็ได้แนะให้บรูโน่ควรจะออกจากแมนยูไนเต็ดเลยดีกว่าเพราะเชื่อว่าเขาอยู่กับทีมมานานเกินไปจนไม่มีใครเห็นค่าแล้วและเวลาของเขากับแมนยูไนเต็ดก็น่าจะหมดแล้วด้วยครับดังนั้นนักเตะระดับบรูโน่ก็ควรจะเลือกย้ายไปคว้าแชมป์กับทีมอื่นให้สมกับระดับฝีเท้าดีกว่าจะต้องมาทนแบกทีมแถมก็ยังต้องโดนตำหนิแทบจะทุกสัปดาห์แบบนี้ครับซึ่งกับเรื่องนี้ทางโจโคได้ให้ความเห็นว่า ถ้าผมเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดส ผมคงกำลังมองหาทางย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน เขาเป็นเหมือนผีเสื้อตัวแรกที่ต้องรับลูกศรจากทุกทิศทางก่อนเพื่อน เขาคงกลับบ้านไปทุกคืนแล้วยังสงสัยว่าทำไมทุกคนถึงยังรุมวิจารณ์เขาอยู่ ทั้งที่เขาแทบจะเป็นคนเดียวที่พยายามทำผลงานให้ดีเพื่อทีมทีมนี้แล้ว แน่นอนว่ามีคนอื่นที่ทำได้ดีอยู่บ้าง แต่เขาคือคนที่แทบจะลากทีมผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากเพียงลำพัง และเมื่อทุกอย่างจบลง และเมื่อบรูโน่ เฟร์นันเดสต้องอำลาทีมไป และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมายังจุดสูงสุดอีกครั้ง ผมคิดว่าผู้คนเนี่ยจะมองย้อนกลับมาแล้วก็เห็นว่าแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวในยุคนี้ก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดส เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม และผมเชื่อว่าเขาสามารถเล่นให้กับทุกทีมได้ และเขาก็จะไปได้สวยด้วย แต่ผมไม่คิดว่าเขาเคยคว้าแชมป์ลีกในอาชีพของเขาเลยนะ และเขาจำเป็นต้องพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขาสามารถเล่นให้กับทีมระดับท็อปและก็คว้าแชมป์ได้ เพราะว่าตอนนี้เขามาถึงจุดอิ่มตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว เขาควรอำลาสโมสรด้วยการได้รับการยกย่องจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของทีม แฟนบอลหรือว่าผู้จัดการทีม เพราะที่ผ่านมาเขาต้องรับแรงกดดันทั้งหมด ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อถูกวิจารณ์หนักเกินไป ทั้งที่เป็นคนทั้งยิงประตู แอสซิสต์ และก็ผลักดันทีมไปข้างหน้า เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม และถ้าผมเป็นเขา ผมจะมองหาทีมที่มีศักยภาพในการคว้าแชมป์และก็ย้ายไปเล่นที่นั่นอย่างแน่นอน มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของราสมุส ฮอยลุนกองหน้าของทีมครับ ที่เจ้าตัวได้เผยว่าเขาได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี จากรุ่นพี่ร่วมชาติและก็ตำนานของสโมสรอย่างปีเตอร์ชไมเคิลในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาก็จะสานต่อเรื่องนี้และก็พร้อมจะช่วยเหลือรุ่นน้องร่วมชาติอย่างแพทริกดอกูและก็ชิโดโอบีที่เพิ่งเข้ามาเล่นให้กับทีมเช่นกันครับพร้อมกันนี้ฮอยลุนก็ยังเชื่อว่าการเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นทีมชาติบ้างก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีก่อนจะยืนยันว่าเขามีความสุขมากครับที่ได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงการได้ร่วมงานกับรูเบนอาโมริมด้วย ซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวครับรัสมุสฮอยลุนได้ให้สัมภาษณ์ระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาติโคนมว่า ปีเตอร์ชไมเคิลช่วยผมเป็นครั้งคราวและก็รับฟังว่าผมเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งตอนที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี และก็ตอนที่ทุกอย่างไม่ค่อยจะดีนัก ผมอาจไม่ได้เรียกเขาว่าพ่อนะ แต่เขาช่วยผมได้เยอะมากจริงๆ เพราะว่าเขาเคยผ่านสิ่งนี้มาก่อนเขารู้ว่าการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะนักเตะเดนมาร์กมีความหมายขนาดไหน ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากที่มีใครสักคนไว้พูดคุยกับเรื่องราวเหล่านี้ การมีตำนานระดับปีเตอร์ชไมเคิลขอให้คำแนะนำถือว่ามันดีต่อเส้นทางการค้าแข้งของผมอย่างมาก คริสเตียนเอริกเซนก็ช่วยผมไว้เยอะ แล้วก็คนอื่นๆด้วย แต่ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือผมเล็กๆน้อยๆผมก็พร้อมจะช่วยนะ ทั้งกับทุกคนที่นี่และก็แพทริกดอกูและก็ชิโดโอบีเช่นกัน ในช่วงนี้ผมไม่ได้ใช้เวลากับโซเชียลมีเดียมากนัก ผมโพสต์เป็นครั้งคราว ส่วนช่วงเวลาอื่นผมก็เก็บมันไว้ และก็ใช้เวลาอยู่กับแฟนและก็ครอบครัวมากกว่า และตอนนี้ผมกำลังจะซื้อสุนัขมาเลี้ยงด้วย การอยู่กับทีมชาติมันก็อาจจะช่วยคุณได้ เพราะการได้รับการโอบกอดจากคนในชาติ มันก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศที่ดี และก็ได้รับพลังงานใหม่ๆเข้ามา ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ เพราะว่าฟุตบอลระดับสโมสรนั้นยาวนานมากกว่าแน่นอนว่าผมมีความสุขมากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือสโมสรที่ผมใฝ่ฝันจะเล่นด้วยมาโดยตลอด และผมก็มีความสุขมากกับการทำงานภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ